นะคะคุณหมอกายหลายคนบอกว่าทำไมจิตเวชมาคุยอย่างเดียวคนไข้หายนะคะ ก็เราคุยไปให้คนไข้ ventilate ไปเรา make relationship ด้วยบวก suggest บวก support หน่อยๆ คนไข้หายได้เองนะคะเป็น placebo ได้นะคะเป็น therapist กับ client interaction นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ environmental ฮันเซลเย่อันนี้ก็ตั้งแต่สมัยหมดเลยนะคะเป็น general adaptive syndrome ที่อาจารย์อรพันธ์มักจะพูดถึงก็คือพูดถึงเรื่องของ adrenocortical system อันนี้เรารู้อยู่ตรงไปตรงมานะคะเกิด psychosomatic disease เยอะแยะไปหมด อันนี้ต้องการที่จะโยงให้คุณหมอเห็นว่ากายกับใจเนี่ยมันแยกกันไม่ได้งั้นคุณหมอจะมาบอกว่าโอ้ยคนนี้เป็น pure จิตเวชคนนี้เป็นกายอย่างเดียวไม่ได้นะคะนะอันนี้ทราบใช่ไหมคะนะโอเคเอาละนะงั้น pain ทำให้เกิด stress stress ก็ทำให้เกิด pain threshold มันลดลงแล้วก็เกิด psychosocial problem มันเป็นวงจรที่เมื่อกี้อาจารย์พงศ์ปรดีพูดไปแล้วนะคะเกือบจะบอกเลยว่าจิตเวชไม่ค่อยได้ไม่ต้องพูดเท่าไหร่นะคะเพราะเราอยู่กับ bio psychosocial อยู่ตลอดเวลางั้นเวลาเราดูคนไข้เรามองหา pain เรามองหา psychosocial factor เรามองหาดูซิคนไข้มีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้างมีจุดอะไรที่เราต้องการที่จะช่วยเหลือนะคะแล้วเรา manage ตาม bio psychosocial ของเรานะคะมันก็จะช่วยได้นะคะโอเคอันนี้ต้องการโยงให้เห็นว่าเรื่องของ pain pathway ต่างๆเนี่ยมันมาเกี่ยวตรงที่ไฮโปทาลามัสงั้นทำไม pain ถึงมีเรื่องของ emotion ทำไม antidepressant มันถึงได้ผลเพราะมันช่วยตรงนี้ด้วยและมันทำให้เกิด endogenous analgesia ขึ้นมานะคะงั้นถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้ยาจิตเวช antidepressant แทบจะเป็นยาครอบจักรวาลได้หมดทุกอย่างเลยนะคะอันหนึ่งคือเมื่อกี้อาจารย์พงศ์พรดีพูดถึงแล้วก็คือเรื่องของ central sensitization นะคะซึ่ง central sensitization เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยอธิบายจิตเวชได้นะคะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยใครไม่เอาหมอกายเขาหาอะไรไม่เจอเขาโยนมาให้จิตเวชนะคะจิตเวชก็โอเคนะเรารับหมดนะคะแต่ปัจจุบันเรารู้ว่า central sensitization มันแสดงให้เห็นว่าเวลาที่มันมี pain แม้ตอนนี้ pathology มันหายไปแล้ว pain บางครั้งมันก็ยังเกิดมันเป็นการอธิบายขึ้นมานะคะนะโอเคงั้นมันช่วยทำให้จิตเวชเป็น scientific ขึ้นนะคะแต่หลักการของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือ bio psychosocial model นะคะนะ อันนี้เด่นหนึ่งอาจจะสำหรับเด่นหนึ่งนะคะคือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมของมนุษย์นะคะกับโรครูปแบบการรักษาจะเน้นความสำคัญของปัจจัยทางจิตใจของผู้ป่วยแล้วปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเจ็บป่วยนอกเหนือจากโรคทางกาย นะคะงั้นหมอรักษาหมอมาอยู่จิตเวชแล้ว holistic approach เป็นหลักของจิตเวชนะคะ ทุกอย่าง นะคะอันนี้วงจรอันนี้แล้วก็อาจารย์พงษ์พรีพูดถึง illness dynamic หรือ pain behavior ก็คืออันนี้ค่ะงั้นสิ่งที่คุณหมอเห็นเป็นไงคะกระจิ้วหนึ่ง แต่หน้าที่เราต้องไปหาดูนะคะทางด้าน biological อาจารย์พงษ์พรีคงหาให้นะคะแต่ในเรื่องของ psychological นะคะเป็นสิ่งที่เราต้องหาสิ่งที่เราต้องมองนะคะแล้วอย่าลืมเรื่องของ spiritual ซึ่งเป็น spiritual pain นะคะศักดิ์ศรีหลายคนเราคงเคยได้ยินคนไข้พูดว่า โอเคบ้านก็ดีญาติก็ดีทุกคน support เราดีหมด และฉันจะอยู่ด้วยสภาวะที่ฉันช่วยตัวเองไม่ได้แบบนี้อย่างไร นี่คือ spiritual นะคะนะหมอต้องช่วยตรงนั้นดึงตรงนั้นให้ขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของ biological ไอ้ส่วนเรื่องของ psychological นะคะก็ อย่าลืมเรื่องของ maturity of function นะคะ maturity of function เดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจว่าพี่มีรายละเอียดไหมโอเคไม่มีรายละเอียดนะคะ maturity ของ function คืออะไรคะ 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 defense mechanism เรามักจะพูดกันอยู่เรื่อยๆ defense mechanism ใช้อะไรใช้อะไร reaction ออกมาเป็นแบบไหน maturity ของ ego function คือการใช้ mental defense mechanism ของเราของคนคนนั้น นะคะงั้น หมอจะหา maturity ของ ego function ได้จากอะไร coping mechanism ใช่ป่ะคะ problem solving ของคนคนนั้นเวลามี stress เวลาที่เขาไม่สบายเวลาที่เขามีเรื่องอึดอัดใจ pattern การ cope ของเขาคืออะไรเขาใช้วิธีไหนนี่คือการใช้ defense แบบไหน นะคะซึ่งมันก็จะมองให้เราเห็นถึง personality ของคนคนไข้ด้วยนะคะ นะ เพราะ personality แบบไหน mechanism coping mechanism ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อย่าลืมนะคะคือเรื่องของ state ใน life cycle นะคะเมื่อเช้าก็เพิ่งเจอคนไข้ hepatoma นะคะ อายุ30กว่า30กว่าคิดถึงอะไร วัยแบบไหนสิ่งที่เขาห่วงมากที่สุดโอ้ยเมียงานหนักลูกเป็นยังไงเงินทองพอใช้ไหม ใช่ไหมคะแต่ถ้าหมอไปเจอคนอายุ60 70เป็นไง ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ได้นะคะแล้วแต่หมอนะคะแต่ถ้าหมอไปเจอหนุ่มๆสาวๆเป็นไงคะ อย่าลืมในเรื่องของ stage ของ life cycle เวลาเรา organize คนไข้ เรามองคนไข้มองพวกนี้ด้วย เอามาถาม เอามาคุยกับเขาว่าเขา concern ตรงนี้ไหม เขาห่วงตรงนี้ไหมนะคะนั่นคือจุดที่มันอยู่ข้างในลึกๆ ที่เป็น psychosocial stress ที่มัน induce ทำให้อาการ pain หรืออาการของ physical ต่างๆ มันไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ interpersonal relationship ก็เป็นตัวที่จะบอกให้หมอเห็นว่าคนไข้คนนี้เป็นยังไงนะคะ หมอจะเข้าง่ายเข้ายากต่างๆนะคะ แล้วก็ประวัติจิตเวชต่างๆ ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะโอเค เรื่องของ Family มีส่วนนะคะ อยู่ศิริราชเนี่ย Family จะมีปัญหาจะเป็นปัจจัยที่เราต้องหาเยอะ เราเห็นอยู่แล้วนะคะ โอเค เราอยู่จิตเวชเรารู้อยู่แล้วนะ โอเค illness dynamic อย่างที่บอก pain behavior นะคะ จะมีเยอะแยะไปหมด ตั้งแต่ร้องโวยวายต่างๆ นอนลงอะไรต่างๆ พวกนี้กินอยู่กินยานะคะ หรืออ้อนซ้ายอ้อนขวานี่ของปกตินะคะ นี่คือพฤติกรรมที่มันแสดงออก แต่เราต้องมองลึกไปกว่านั้น เอ๊ะเขาต้องการสื่ออะไรเรานะคะ โอเค illness dynamic มีเยอะแยะไปหมดนะคะ มีเป็นปัจจัยที่รวมกันระหว่างความคิดอารมณ์และพฤติกรรมนะคะ ความคิดอารมณ์และพฤติกรรม เวลาเรามองหาคนไข้มองเข้าไปข้างในลึกๆ เรามองอะไร อาจารย์ก็จะพูดอยู่เรื่อยๆ คือเรื่องอะไรคะ meaning ความหมาย เอ๊ะ การป่วยของครั้งนี้เนี่ยมันมี meaning อะไรกับคนไข้ และ meaning มีผลยังไง เพราะ meaning คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนไข้จะสู้ หรือคนไข้จะถอย คนไข้จะทำอะไรต่อไปกับชีวิต ถ้า meaning การป่วยคือสิ่งที่มันแย่ เขาก็ไม่ไหวไม่สู้ แต่ถ้า meaning คือสิ่งที่โอ้ชีวิตฉันยังไงฉันก็ต้องสู้เพื่อครอบครัว คนไข้ก็จะพยายามสู้อยู่ตลอดเวลา นะคะ มันถ้าออกมาเป็น behavior หรือสิ่งที่เราแสดงให้เห็นนะคะ meaning ต่างๆ มี guilt ไหม มี self esteem ไหม มี loss ไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะที่พูดถึงก็คือเรื่องของ physical pain นะคะ psychological pain social pain แล้วก็ spiritual pain เมื่อกี้ก็พูดถึงแล้วนะคะ physical pain ก็คือเรื่องของ pain ทางกายนะคะ pain ที่หมอเห็นชัดๆ มีแผลมีอะไรต่างๆ psychological pain คือ pain ที่เกิดจากความสำเร็จการยอมรับต่างๆของสังคม การยอมรับภูมิใจในตัวเองทำงานได้เราสอบได้เป็นไงคะ เราภูมิใจเป็น psychological ของเรานะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องของ psychological pain นะคะ บางทีเป็นไงสอบตกปวดหัวนะคะ social pain เป็นไงการยอมรับทุกคนตบมือเว้ยถ้าพอทุกคนไม่ตบมือเวลาเรา present อุ้ยตายแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ปวดหัวเครียดปวดท้องไปนู่นนะคะ หรือ spiritual อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะคะ บางทีศักดิ์ศรีเล็กๆ น้อยๆ การให้เกียรติคนไข้อะไรต่างๆ พวกนี้ก็เป็นเรื่องของ spiritual นะคะ การป่วยการที่เขา กินไม่ได้แขนขาช่วยตัวเองไม่ได้ หรือ pain ต่างๆ ที่อาจารย์บอกว่ามัน inactive ขึ้นมาเนี่ยมัน dysfunction ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอะไรกับคนไข้บ้าง มีเรื่องตรงนี้ไหมที่เขา concern นะคะหมอต้องหานะคะแล้วก็ในเรื่องของอีกอันหนึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ที่หมอมองหาเรื่องของ meaning นะคะก็คือเรื่องของอันนี้เขาศึกษาในคนที่เป็น chronic pain นะคะ50 กว่าคนนะคะเขาถามว่า pain เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ sense of self ก็คือความรู้สึกกับตัวเองของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง